ก่อนทำก็แขนใหญ่กว่านี้ 37 เซนวัดมาก็หลังทำก็ลดไปได้ 7 เซนนั่นแหละครับเหลือ 30 นะครับ
หมอเขาพูดดีให้คำปรึกษาดีว่าได้แค่นี้ก็คือได้แค่นี้แต่คือถ้าเราพอใจที่จะทำคุณหมอเขาก็จะทำให้ดีที่สุดก็เลยสนใจ
ปัญหาของการดูดไขมันแขนตรงข้อศอกก็คือจะเหลือด้านบนเยอะมาก จะดูดได้แต่ด้านล่างก็จะกลายเป็นเหมือนขาไก่ ข้างบนจะยังใหญ่อยู่ ปัญหาอีกข้อของการดูดไขมันยาชาหรือดูดไขมันที่ไม่ซ่อนแผลแผลที่ไหล่เนี่ยมันเกิดเป็นคีลอยด์ง่ายครับ
วันนี้เรากลับมาพบนะคะกับรายการ Real Review กันอีกแล้ว แล้วก็เราอยู่กันในประเด็นในเรื่องของคนไข้ดูดไขมันเนาะใช่ไหมคะคุณหมอ
ดูดไขมันแขนนะครับว่าดูดยังไงจะดีดูดยังไงจะไม่ดีคนไหนจะเหมาะหรือจะไม่เหมาะยังไงเนาะ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิวนาถหรือว่านุ่นค่ะ ทำงานเป็น digital marketing ค่ะ
เห็นบอกคุณนุ่นเนี่ยดูดไขมันแขนเนี่ยกับคุณหมอเนี่ยไป5เดือนแล้วเนาะ
ก่อนที่จะทำคุณหมอเขาจะบอกว่าเราจะได้แค่ไหน ด้วยความที่ร่างกายเราเป็นแบบนี้ เขาก็จะ limit ไว้ที่เราตกลงที่จะทำ แล้วผลลัพธ์รู้สึกว่าออกมาโอเค
จริงๆก็อยากจะดูดไขมันทั้งตัวนั่นแหละนะใช่ไหมเพราะจริงๆก็คือน้ำ
อ๋อ
ไม่
หนักค่อนข้างเยอะนิดหน่อย
ก็ไม่ได้ทั้งตัว แต่แบบเอาที่แบบส่วนที่เรารู้สึกว่ามัน
เป็น
ไม่ทำให้เราไม่สะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปัญหาก่อนเนาะเพราะว่าน้ำหนัก 80 ใช่ไหมฮะสูงประมาณ 162 ก็ดูเป็น BMI อยู่ที่ประมาณ 31อะนะครับก็จะมีส่วนเกินอยู่หลายจุดอยู่เหมือนกันพูดกันเรื่องว่า BMI เยอะเกิน 30บางทีการดูดไขมันทั้งตัวเนี่ยทำในทีเดียวพร้อมกันนะไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วนะครับผลมันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่ไม่ได้ผลดี
อืม
100% ไปหมดแต่ละคนก็จะมีปัญหาไม่เหมือนกันบางคนมีความหย่อนคล้อยตรงท้องตรงแขนตรงขาอย่างเงี้ยนะครับดูดไปแล้วมีอาการหย่อนมากขึ้นหรือว่าอาจจะดูไม่ดียังไงเนี่ยหมอก็จะให้คำปรึกษาไปตามตรงอะครับ
ก็อันนี้คุณนุ่นคือแบบมี plan ที่เราจะดูดเนี่ยเราอยากดูดตรงแขนก่อนเลยไหมตั้งแต่แรก
ใช่ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เห็นได้ชัดเวลามองหรือว่าหันยืนข้างอะไรแบบอยากหันยืนข้างต้องถ่ายรูปอะไรอย่างงี้ ก็เลยว่าเอาทำแขนก่อน เพราะว่ามันไม่สามารถ
อืม
cover ได้หมดบางทีเราอยากใส่เสื้อที่เป็นแขนกุด
ขอดูไลฟ์สไตล์นิดนึงเนาะเพราะว่าจริงๆเหมือนเราก็เป็นคนเหมือนชอบแต่งตัวด้วยเนาะคือแบบเมื่อก่อนคืออาจจะไม่เคยไม่กล้าถ่ายเลยใช่ไหม
อันนี้เป็นรูปหลังทำ
ก็ไม่ค่อยกล้าถ่ายแต่ก็แบบไปทุบบ้างอะไรเงี้ย
ว่าแบบแต่งรูปเอาแต่งรูปเอาแต่ปัจจุบันอันนี้ก็คือรูปแบบ
ในแอป
รูปหลังทำ
หลังทำแล้ว
ใช่
เนาะเพราะตอนทำ
ไม่ต้องแบบไม่ต้องแต่งแล้วอะ
ก่อนทำก็แขนใหญ่กว่านี้ 37 เซนวัดมาก็หลังทำก็ลดไปได้ 7 เซนนั่นแหละครับเหลือ 30 นะครับคือส่วนที่เปลี่ยนก็คือความเล็กของแขนอะเวลาที่เราหนีบแขนลงหรือว่าใส่เสื้อโชว์แขนเนี่ยก็แขนก็จะเล็กกันเนาะแต่ว่าด้วยความที่มีความหย่อนคล้อย ความหย่อนคล้อยของผิวหนังเนี่ยถ้ายกขึ้นมามันก็จะมีความคล้อยอยู่อาจจะทำให้ผลการรักษาไม่ได้ 100% นะก็หมอก็จะบอกกันตามตรงแหละ
บอกไว้ก่อนแล้ว
ใช่ว่าใครมีความหย่อนคล้อยเนี่ยผลตรงนี้มันอาจจะไม่ได้
แต่
100%
แต่เล็กกับเปลี่ยนแน่นอนคือยังไงก็เล็ก
ยัง
ใช่
ลง
ไงก็เล็กลงคือดูดไขมันเน้นเล็กลงแต่ว่าเรื่องความกระชับเนี่ยอาจจะไม่ได้
อืม
100% จริงๆคือหมอก็มีเทคนิคเรื่องของ High Def เนี่ยมันก็เพิ่มความกระชับได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วหรือว่าจริงๆแล้วถ้าจะทำแบบพวก BodyTite J-Plasma หรืออะไรที่มันมีหรือว่าเลเซอร์ใส่เข้าไปใช้พลังงานความร้อนใดๆใส่เข้าไปเนี่ยมันก็มีการหดได้บ้างแต่ก็ยืนยันว่ายังไงก็ไม่ได้ 100% อยู่แล้วนะครับคนที่มีความหย่อนคล้อยบางที่เขาขายกันแบบ
อืม
add ราคาว่าจะทำให้มันยกกระชับอะไรได้จริงแต่ก็มันก็จะมีความจำกัดอยู่ถ้ามากๆเนี่ยมันไม่ได้ผลนะอย่าโดนหลอกไปแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามาที่นี่ก็หมอก็จะให้คำแนะนำตามตรงแหละว่าอันเนี้ยจะยกกระชับได้หรืออันนี้ยังไม่ควรไม่เป็นไรทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ของคุณนุ่นเนี่ยหมอเขาว่าไม่เป็นไรถ้ายังยอมรับความที่มีหย่อนคล้อยได้นิดๆหน่อยๆเนี่ยเน้นให้มันเล็กลงเนี่ยก็สามารถที่จะดูดไขมันได้นะครับ
อืม
แล้วตอนที่คุณนุ่นตัดสินใจเนี่ยเราดูคลินิกในการจะดูดไขมันหลายที่ไหมคะ
จะดูตัวของคลินิกแล้วก็ตัวของคุณหมอเองว่าเขาแบบมีความน่าไว้วางใจไหมอะไรอย่างนี้คือส่วนมากจะดูเป็นวิดีโอคลิปแล้วก็ดูผลลัพธ์ที่แบบทางคลินิกเขาได้ส่งรูปมาให้ดูเวลาเราแบบทักไปขออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาปรึกษาคือพอดูปุ๊บเราก็ยังไม่ได้คิดว่าเราต้องการทำแต่พอเข้ามาปรึกษาดูอะไรหลายอย่างคิดว่าแบบความน่าเชื่อถือแล้วก็ความปลอดภัยของตัวเรานี่มันสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่าตกลงที่จะทำกับคลินิก
เห็นบอกว่าไม่ได้ดูแต่ด้านดีเหรอคะคือไปเจอยังไงมาเอ่ย
ใช่เพราะว่าบางทีคือถ้าหลายคลินิกอะทุกๆที่เขาก็จะขายอะไรอย่างงี้มากกว่าคือถ้าเราได้รู้ในสิ่งที่เราทำมาแล้วมันคือบางทีร่างกายเรามันมี limit คุณหมอเขาพูดดีให้คำปรึกษาดีว่าได้แค่นี้ก็คือได้แค่นี้แต่คือถ้าเราพอใจที่จะทำคุณหมอเขาก็จะทำให้ดีที่สุดก็เลยสนใจในเรื่องแบบนี้มากกว่าในแง่ที่แบบผลเสียที่เราอาจจะมีหรือว่าแบบดูหลายๆด้านนะ
อย่าฝันแต่ด้านดีอะไรอย่างเงี้ยฮะเพื่ออย่าแค่ดูแต่รูปแล้วก็
ใช่เพราะว่า
คิดว่าเราจะเหมือนในรูปหมดทุกคนอย่างเงี้ยนะครับ
เพราะว่าคนมันไม่เหมือนกันแบบร่างกายเรา
ใช่แต่ละคนมีร่างกายไม่เหมือนกันเนาะตัวสภาพชั้นไขมันความหย่อนคล้อยอย่างเงี้ยไม่
อืม
อ่า
เท่ากันเนาะ
ที่ดีที่สุดอ่ะอาจจะแบบต้องมีการปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะทำถูกไหมคะ
ใช่ อืม
ก็เน้นแพทย์ที่เชี่ยวชาญเนี่ยแหละเนาะเรื่องหมอเฉพาะทางแล้วกันหมอที่เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งที่เรียนมาโดยตรงนะครับก็เช็คได้จากเว็บไซต์ของแพทยสภาจะได้ไม่โดนหลอก
อย่างของคุณนุ่นนะคุณนุ่นแบบมองไหมว่าดูดไขมันแบบเป็นยาชาก็ได้หรือว่าจะต้องเป็นยาสลบเท่านั้นอะไรเงี้ยเราได้ศึกษาตรงนี้ไหม
จริงๆคือไม่ได้มีความรู้ด้านนี้มาก่อนเลยแต่คือดูอีกคลินิกนึงเหมือนกันแต่มันเป็นไม่ใช่เป็นยาสลบมันเป็นอะไรสักอย่างน่าจะเป็นยาชาเนาะ
บางทีก็ยาชาบางทีก็ฉีดให้เบอร์ใช่ไหม
ใช่แล้วนี้เนี่ยก็เลยไปดูเห็นคลิปของ Dreamclinicth คุณหมอพูดว่าทำไมถึงต้องเป็นยาสลบอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันก็จริงนะอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปลองคุยกับเขาดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
คือแบบว่า feedback ของการที่ คนที่ทำยาชาครับคุณหมอจริงๆแล้วส่วนมากจะพบเจอปัญหาอะไรบ้างเอ่ย
ส่วนใหญ่ก็คือมันไม่เห็นผลเจ็บตอนทำเนี่ยแน่นอนยาชาเนี่ยเจ็บทั้งที่จริงๆใครก็จะบอกว่ายาชามันไม่เจ็บหรอกจริงๆแล้วเวลาทำเข้าไปจริงๆเนี่ยมันต้องมีความเจ็บอยู่ไม่มากก็น้อยที่ไหนเจ็บน้อยก็บางครั้งมันก็ไม่หมดคือที่ทำเจ็บน้อยก็คือว่าเขาทำนิดๆหน่อยๆไงมันก็เลยเจ็บน้อยผลมันก็ไม่ค่อยชัดด้วย
อ่า
อืม
นะครับนี่แค่แขนเนาะแขนกับปีกเนี่ยก็ประมาณลิตรครึ่งจริงๆแล้วแขนเนี่ยมันต่อเนื่องกับตรงปีกด้านหลังแล้วก็มีด้านหน้าอีกใช่ไหมครับนั่นนะซึ่งถ้าใครมีไขมันส่วนเกินตรงนี้ก็ทำไปพร้อมกันได้แล้วมันจะไปด้วยกันนะครับ
อืม
อืม
ไขมันจะต่อกันนะครับระหว่างตรงแขนแล้วก็ปีกด้านหลังเนี่ย
ค่ะ
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าดูดไปพร้อมกันเนี่ยมันจะได้ผลดีกว่าครับ
ซึ่งเล็กลงไปเยอะมากเลยนะคุณนุ่นคือ5 เดือนเนี่ยมันค่อยๆเล็กหรือว่ามันเล็กตั้งแต่แรกที่ทำไปเลยค่ะ
รู้สึกว่าอาทิตย์คือมันยังบวมๆอยู่เนาะมันต้องมานวดมาอะไรก่อนแล้วพออาทิตย์สองอาทิตย์คือเล็กคือมันเล็กลงเร็วอะค่ะจนเพื่อนแบบเฮ้ยแบบแขนเล็กกว่าเพื่อนแล้วตอนนั้นอะไรอย่างงี้
คือผลการรักษาของแต่ละคนมันเหมือนกันไหมคุณหมอในเรื่องตรงนี้อาจจะมีคนต้องสงสัยในแบบ
บางคนก็มีพังผืดบางคนก็มีความหย่อนคล้อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่เหมือนกันแต่อันนี้ก็คือเห็นชัดเจนว่าเล็กลงเนาะจาก
อืม
ฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งก็ความหย่อนแล้วก็ขนาดเนี่ยลดลงไป7เซนนะครับ7เซนนี่ก็ไขมันหายไปลิตรกว่าลิตรครึ่งเนี่ยนะครับก็เทคนิคที่ดมยาสลบเนี่ยแหละสำคัญเนาะอีกอันหนึ่งก็คือซ่อนแผล
อืม
อืม
อันนี้สำคัญครับนี่เราจะเห็นว่าแผลอันนี้ก่อนทำเนาะหลังทำเนี่ยแผลก็จะอยู่ตรงรักแร้พอดีเลย
อืม อืม
ของคุณนุ่นคือไม่มีแผลตรงหน้าแขนตรงอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่มี
ลองเอียงมาดูข้าง
มันจะอยู่ ตรงนี้เนาะ
แผลก็อยู่ตรงขอบรักแร้ตรงนี้เลยครับเพราะฉะนั้นก็จะมองไม่เห็นเพราะว่าถ้าทำยาชาไม่มีทางลงตำแหน่งนี้ได้แน่นอนเพราะว่ามันต้องยกเยอะมากอย่างเงี้ยนะครับจะเจ็บเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจาะง่ายๆไปตรงข้อศอกหรือไม่ก็ตรงไหล่นะครับซึ่งตรงข้อศอกอ่ะปัญหาของการดูดไขมันแขนตรงข้อศอกก็คือจะเหลือด้านบนเยอะมากจะดูดได้แต่ด้านล่างก็จะกลายเป็นเหมือนขาไก่ข้างบนจะยังใหญ่อยู่อันนี้จะไม่ได้ผลส่วนการไปดูดด้านบนแล้วปัญหาอีกข้อของการดูดไขมันยาชาหรือดูดไขมันที่ไม่ซ่อนแผลที่ไหล่เนี่ยมันเกิดเป็นคีลอยด์ง่ายครับเพราะจริงๆแล้วคุณนุ่นก็ดูจะเป็นคีลอยด์
อืม อืม ใช่เป็นคีลอยด์ง่าย
ง่ายนะแต่ของเราเนี่ยที่รักแร้เมื่อกี้ก็เห็นแล้วแหละว่าไม่มีคีลอยด์ขึ้นมาเพราะมันเป็นแผลที่ซ่อนแล้วมีตัวป้องกันตัวผิวหนังพิเศษอยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
แผลก็เลยจะดีแผลเล็กแล้วก็ซ่อนมองไม่เห็นนะครับเทคนิคเกาหลีนะครับ
อืม
ก็คือมั่นใจได้ว่าคือถ้าทำที่ Dreamclinicth อะไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนไหนก็ไม่มีแผลที่จะแบบอยู่นอกร่มผ้าคือสามารถใส่แบบอย่างเงี้ยเนาะคือเป็นแขนกุดเลยก็ไม่โป๊ะเรา มี plan ที่บอกว่าเออจะอยากทำต่อเนี่ยคือแบบเอออยากทำเป็นส่วนไหน
อยากทำเป็นหน้าท้อง
บางคนก็ทำท้องกับแขน พร้อมกันได้แต่
อืม
อืม
ถ้าท้องและขานี่บางทีอาจจะเยอะเกินไปหน่อยหมอว่ามัน
อื
อืม
จะเกินร่างกายทนไหว
ม คุณหมอก็จะคำนวณกัน
อาจจะอันตรายก็อาจจะแบ่งทำนะครับเพราะว่าดูดไขมันทั้งตัวนี้ระวังก็คือว่ามันจะเยอะเกินไปถ้าบางที่เขาบอกดูดทั้งตัวได้หมดเลยบางครั้งคือดูดได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะแล้วมันก็ผลมันจะไม่ชัด
ร่างกายมันจะรับไม่ไหวเนาะ อืม
ระยะเวลาเหมาะสมที่จะเว้นในการที่จะมาทำส่วนอื่นต่อมันควรจะ
สิ่ง 2 ถึง 3 สัปดาห์ก็สามารถกลับมาทำ
นานขนาด
อืม
ต่อไปได้ขึ้นกับสภาพร่างกายเนาะไหวหรือเปล่าแล้วก็เม็ดเลือดเนี่ยมันจะลดลงไปครับถ้ามีใครเป็นโรคซีดเนี่ยมีเม็ดเลือดแดงต่ำเนี่ยบางทีอาจจะต้องใช้เวลามากกว่านั้นรอให้เม็ดเลือดมันขึ้นหรือว่ากินยาบำรุงเลือดถ้าจะเอาเร็วก็ต้องให้เลือดนะซึ่งบางทีมันอาจจะเกินความจำเป็นไป
อืม
อืม
หน่อยนะดูดไขมันยังไงเม็ดเลือดเราจะต้องเสียไปกับน้ำเกลืออยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครมีปัญหาเรื่องโรคเลือดจางอย่างเงี้ยหมอก็จะต้องตรวจให้ละเอียดก่อนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ตรวจเลือดก่อนดูดไขมันเนี่ยบางทีอันตรายได้นะถ้าใครมีโรคที่ซ่อนอยู่เพราะคนไทยนี่ปัญหาโรคเลือดจางค่อนข้างเยอะเลือดจางคือเม็ดเลือดมันน้อยถ้าดูดไขมันใหญ่ๆทั้งตัวทั้งแขนทั้งขาทั้งท้องอะไรอย่างเงี้ยบางทีอาจจะร่างกายไม่ไหวได้อาจจะเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม อ๋อ อืม
ครับเพราะฉะนั้นต้องเช็ค
อันนี้ก็คือจริงๆอันเนี้ยรอบสองของคุณนุ่นก็คือตรวจเลือดใหม่อีกรอบหนึ่งเลยใช่ไหม
ตรวจอีกรอบหนึ่ง
ต้องตรวจเลือดต้องเช็คใหม่
อืม
เช็คว่าร่างกายพร้อมจริงๆเนาะเพราะฉะนั้นต้องมาหาหมอก่อนมาปรึกษาดูว่าเราต้องตรวจเลือดอะไรเพราะฉะนั้นหมอไม่ได้ว่าทุกคนจะตรวจเหมือนกันนะแต่ละคนจะมีปัญหาของสภาพร่างกายไม่เหมือนกันหมอก็ต้องซักประวัติแล้วก็ตรวจร่างกายก่อนนะครับว่าจะต้องตรวจอะไร
อืม อ่ะผลลัพธ์ผ่านไป5 เดือนเราประทับใจอะไรยังไง
คืออย่างแรกที่ชอบมากที่สุดก็คือ LINE ของ Dreamclinic อะคือตอบไวมากแล้วเวลาเราส่งหรือว่าเรามีปัญหาคือเขาจะตอบมาทันทีซึ่งเราแบบไม่ต้องรอเป็นวันเพื่อจะได้คำตอบอะไรอย่างนี้แล้วคือมันไวมากข้อมูลอะไรที่เราถามเขาก็จะให้มาไวมากมันโอเคมากในการช่วยในการตัดสินใจให้เร็วขึ้นว่าเราจะทำครั้งต่อไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมแล้วการติดตามผลการดูแลรักษาแผลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราทำตามที่คุณหมอเขาบอกว่าเออควรตามตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้านัดก็มาตามนัดใช่แต่ว่าหมอนัดเยอะกว่าปกติหน่อย
อืมใช่
อืม
อยู่แล้วทุกคนนั่นแหละเพราะว่ายิ่งมีการดูดไปเยอะก็จะมีความหย่อนมีความผืดขึ้นมีน้ำคั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับจุดเด่นหลังทำของที่
อ่า อ่า
Dreamclinicth ก็คือเรื่องของทำแผลฟรี แล้วก็เรื่องของการตรวจติดตามนี่แหละหมอมีการดูมีการฉีดยาที่เพื่อที่จะลดพังผืดให้กินยาลดพังผืดหรือว่านวดอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
อืม
อืม
แต่ละคนเนี่ยก็จะมีการหายไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมาเจอหมอเป็นระยะระยะทุก 2-3 สัปดาห์อย่างเงี้ยผลมันจะดีกว่าทำแล้วก็ทิ้งหายไปเลยกลายเป็นก้อนแข็งๆไม่เรียบบ้างหรือว่ามีปัญหามันแหว่งบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือแผลอาจจะไม่ดีถ้าเจอหมอเรื่อยๆเนี่ยปัญหาตรงเนี้ยทั้งแผลทั้งเรื่องรูปทรงทั้งเรื่องความแข็งตึงหย่อนอะไรเงี้ยก็จะช่วยได้นะครับ
อืม
ใครที่อยากจะทำแบบดูดไขมันต้นแขนเนี่ยเชื่อว่าเป็นปัญหา ที่สาวๆหลายๆคนก็กังวลเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาปรึกษาก่อนได้คุณนุ่นมีอะไรอยากฝากไหมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่แบบอาจจะยังไม่เคยศึกษาข้อมูลหรืออยากทำ
คือก่อนทำหลายๆคนอาจจะคิดว่าค่อนข้างราคาสูงแล้วไม่สามารถแบบ afford ได้อะไรอย่างงี้คิดว่าเข้ามาปรึกษาก่อนเพราะราคาของแต่ละคนที่ขึ้นบนเพจหรืออะไรเงี้ยมันไม่เท่ากันบางทีอาจจะราคาถูกกว่าที่นู่นทำด้วยหรือว่าอะไรอย่างงี้ขึ้นกับสภาพร่างกายของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะต้องดูคลินิกคุณหมออะไรให้ดีๆเพราะว่ามันสำคัญเพราะมันคือร่างกายเราเราทำครั้งเดียวมันดีกว่าที่ต้องมาแก้หรือว่าทำให้เกิดผลกระทบข้างในกับร่างกายเราให้เราสุขภาพไม่ดีอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเช็คด้านนั้นให้ละเอียด
จริงๆพวกสาระเรื่องของการดูดไขมันเนี่ยใครอยากไปศึกษาเพิ่มเติมอ่ะคุณหมอมีคลิปที่ทำออกมาเยอะมากเลยเนาะแล้วก็ให้คุณหมอฝากคลิปละกัน
ใช่
ก็มีทั้งรายการหมอสันขอเล่าแล้วก็เรียลรีวิวนะครับอยู่ใน YouTube นะครับช่อง YouTube Dreamclinicth TH นะครับก็สามารถเข้าไปใน playlist เรื่องของการดูดไขมันเลยเนาะก็ควรรู้ก่อนการดูดไขมันเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้เลยมีเป็น10กว่าคลิป
อืม
สำหรับทั้งเรื่องของความรู้แล้วก็เรื่องรีวิวก็ตั้ง 20-30 คลิปนะตอนนี้เยอะมากแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นดูก่อนนะครับดูข้อมูลดูให้รอบด้านนะครับแล้วก็ศึกษาดีๆอย่างที่คุณนุ่นบอกเนาะก็ต้องดูที่หมอดูที่คลินิกดูมากกว่าดูโปรโมชั่นมากกว่าดูที่ราคาถูกนะครับเพราะว่าดูดไขมันถือเป็นผ่าตัดใหญ่เนาะก็ต้องเช็คแพทย์ให้ดีต้องเช็คเรื่องวิสัญญีเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเป็นหลักนะครับไม่ใช่ว่าเน้นแต่ราคาถูกแล้วก็
อืม อืม
เกิดมาต้องแก้เนี่ยมันเสียมากกว่าเก่าแผลเป็นไปแล้วก็แก้ไม่ได้ผิดรูปไปเยอะเสียตังค์มากขึ้นเจ็บรอบหลังก็มากขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีก็ต้องใช้เวลาในการตัดสินใจแล้วก็หาข้อมูลเยอะๆนะครับ
โอเคค่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอทรงยศแล้วก็ขอขอบคุณคุณนุ่นมากๆเลยนะคะที่มาร่วมกันแชร์ประสบการณ์ดูดไขมัน Vaser Hi-Def เทคนิคเกาหลีแท้ซ่อนแผลที่ Dreamclinicth ค่ะใครสนใจเนาะก็ inbox เข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะเดี๋ยวจะมีแอดมินคอยตอบนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณแล้วก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับดีครับขอบคุณที่ติดตามชมรายการจาก Dreamclinicth นะครับ Dreamclinicth ยังมีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการศัลยกรรมความงามให้สวยอย่างปลอดภัย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก Dreamclinicth นะครับขอบคุณครับ